อันยอง
안 녕
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ติ่งให้สุด
ติ่งให้สุด
ค่ะ <laughs> ติ่งให้สุดค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ Treasure T-TALK
นะคะ
EP นี้ก็มาพบกันอีกกับ2คู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า2คู่วันนี้ของพวกเราจะเป็นคู่ไหน ไปดูกันเลยจ้า
ทำไมมองหน้ากันอย่างนั้น
ปุ่มหัวเราะ
이 주제가
ช่องวันกับพี่ ASAHI
웃음 버튼,
ใครหัวเราะ
웃음 버튼, 웃음 버튼.
ไม่แล้ว ASAHI เป็นคนที่แบบกดปุ่มหัวเราะแบบเป็นคนที่ทำให้แบบ
제가 웃음 장 너무 낮기 때문에
อีกคนแบบที่กูได้แบบขำอ่ะแล้วจองวันก็เป็นคนที่แบบ
ขำ
Treasure 중에서 제일
เส้นตื้นอะ
เข้ากันดี
표정인데
ยังไม่ทันทำอะไรเลยหัวเราะแล้ว
이 웃겨요.
เออ
그러니까 ASAHI 형 자체가 웃겨요. 지금 웃겨? 왜? 표정이 형 너무 좋아. 너무 좋아. 고마워. 나는 평소에 역시 태형은 MASHIHO 형이 장난치기 많이 웃던데. 아 맞아. 맞죠? 알로 웃긴다 보다는 약간 동작이잖아.
กระซิบทำไม
난 Treasure 몇 번째
ไม่ต้องกระซิบก็ได้
อ่ะพูดปกติ
ASAHI 형이 두 번째로 웃겨. 두 번째라고? 첫 번째는 누굴 것 같아? 마시 형, 지웅 형,
พี่ซอฟเหรอ
넌 내가 제일 웃겨. 넌 내가 제일 웃겨.
อืม
내가 말하고 나만 웃잖아.
ผมเองที่หนึ่งคือผมเอง
อ่า
준기 형도 웃겨. 아, 준기 형이 있었네. 나 준기 형이 준기 형인 것 같아. 준기 형이 제일 웃겼어. 형이 세 번째. 수고하셨습니다.
ที่สาม
แล้ว อันดับของ ASAHI ก็คือเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
세 번째야? 난 네 번째. 아, 형 내려가. 세 번째, 세 번째. 세 번째. 재혁이 형보다 형이 더 웃겨. 아, 진짜? 마무리하자. 왜 말하다 말아?
จบ จบกันเถอะ
아, 지훈이 있으니 안 말했잖아, 아니까. 응? 못 정했어. 아, 정이 난 준기 좋아해. 너는 나 12번째.
อันดับ12
너 말고 형 1, 2, 3. 1, 2, 3? 3위까지. 준규 형. 준규 형.
อืม ใครอีกใครอีก ASAHI
기다려 좀. 왜 몰라? 아, 괜찮아.
จะกระซิบทำไมเนี่ย
두 번째, 두 번째로 꼴등. 준규 형, 준기 형, 예담이, 예담이 형, 지훈이 형, 준규
จังหวะนี้
정우, 나는 준규 형. 준규 형 취향이야. 1등만. 준규 형 무슨 포인트가 제일 웃겨? 바보 같아서. 아니 바보는 아닌데 약간 너무 좋은 줄 알았어.
บาโบ
그래 바보잖아. 귀여운 바보. 난 귀여운 바보? 귀엽네. 아 귀엽다.
จบเถอะ เดี๋ยวพุ่ง ไปคู่ที่สองต่อเนื่อง
อะไรวะจัดอันดับความตลกของ member
เออ
เคมี
ฉันชอบ
하나 둘 셋. 안녕하십니까.
รอยยิ้ม
건배.
น่ารักมากเลย
오 늘 주제는 오늘 주제는 chemistry예요. 그게 뭐가 있나요? 그러면 우리 chemistry에 대해서 말해보자. 너가 생각하기에 우리 케미는
อ่ะ
너 말고 11명 있잖아. 11명 중에 케미가 제일 잘 맞는 사람.
เออ เออ
อืม
동시에 말하기.
จัดอันดับอีกแล้วนะ
เออ
하나 둘 셋. 마시요. 마시요.
อ้า
เคมีเข้ากัน
เคมีที่เข้ากัน
어떤 점이?
เออ
예를 들면
คิดก่อน
뭐가 있지?
เคี้ยวน้ำเหรอคะ
그러면 지금부터 테스 트.
เดี๋ยวนะ
테스트. 짜장면 짱, 아, 짜. 시작! 짜장면. 어? <laughs> 미안해. 내 이해를 못해. 내가 잘못했어. 내가 잘못했어. 뭐가 있지? 아.
เออ
밥 인스턴트. 하나 둘 인스턴트.
นะ
인스턴트.
<laughs> เริ่มห่างเริ่มห่าง
예, 너 인스턴트잖아. 아니야, 나는 건강한 음식밖에 안 먹어.
ก็เขาน่ารักเหมือนกันน่ะ
알았 어, 다시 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 다시. 악 어 하마. 하마가 뭐야? Hippo. 아! 이렇게 이게 이거 물리면은 죽는 거.
น้องยังไม่แข็ง
막 엄청 큰 거.
ห้ามมาฮิปโป
이게 아니 고 이렇게 큰데. 뭔지 알아? 착하게 생 긴
ทำไมมันเหมือนภาษาไทยเลยวะ
악어 랑
ฮาม่าคืออะไรฮิปโป
하 마. 하나 둘 셋. 악어. 악어.
ฮิปเคคืออะไร
악어 악어. 악어지. 됐네. 마지막 너. 진짜 필요한 거.
가위바위보에서 세 번 가위바위보에서 다 똑같은 거네.
세 번 연속으로?
โหยากนะ
그러니까 비겨야 되는
<laughs>
그러면 팀이 맞는 거지.
거지. 안 내면 진다 가위바위보. 안 내면 진다 가위바위보.
เฮ้ย
안 내면 진다 가위바위보.
จบละ
다 찢어지.
아니, 다 그렇게 하면은 다 알잖아.
근데 이게 재밌는 것 같아.
ห่างห่างอยู่
완전 잘 맞으면은 완전 케미, 아니, 완전 사람이 똑같아. 막 1 더하기 1은 뭐야? 2.
이.
이렇게 잘 알아, 서로를. 그러면은 재미없을 것 같아. 이렇게 가야 내면 진다 가위바위보. 아, 이게 재밌어.
아.
이게 내 생각은 그래.
แคปชั่นคือทำไมไม่เล่นกับพี่
그래서 우리의
แ
ล่ะ
케미는
ก
이건 것 같아. 안 맞는 거.
계속 똑같으면 관심이 없어질.
그지? 우리 케미는
여기서
여기서 어떻게 되는 거야?
เดี๋ยว
잠깐만.
น้องเล็กแค่นี้เองอะ
이렇게 망친 촬영이지만
네.
이렇게 마주보고 얘기하는 거는 처음이잖아.
ตัวเล็กมือเล็ก
평소에도
네.
말 많이 하고
네.
한 번쯤은 같이 밥 먹으러 갔으면 좋겠어요.
그건 맞긴 한 것 같아.
กินข้าว
지금 못 나가니까.
맞아요. 좀 나아지면은 제가 쏠게요.
뭐라고?
제가 쏠게요.
พี่เลี้ยงเอง
말했어요.
어떤 거?
지금 카메라 앞에서 말했어.
응, 나 진짜 쏠 거야.
알겠어.
예!
มือเหมือนเดิม
앞으로 마시오랑
준기 형이랑
영원한 케미가 되길
바랍니다.
อะไร <laughs>
ชอบอะ
เออเชื่อแล้วว่าเป็นคู่ที่เคมีเข้ากันมากมาก
เอ็นดูอะ
โอ้ยสนุกสนานนะคะก็คือแบบอย่างคู่แรกใช่ไหมเป็นจองวันกับ ASAHI อย่างเงี้ยก็คือแบบเชื่อว่า ASAHI ก็เป็นปุ่มหัวเราะของหลายๆคนเหมือนกัน
อืม
อาซาฮีก็คือแบบโอ้พีคมาก
ใช่ ฉันให้ที่หนึ่งฉันให้ที่หนึ่งอืม
อืม ก็คือแบบตลอดไปเลยอะแบบค้างฟ้าไปเลย ASAHI สำหรับปุ่มกดหัวเราะ <laughs> นะคะแล้วก็มาคู่ที่สอง
เคมี
เออ
เคมีเข้ากันไหม
เฮ้ยเราว่าก็เข้าอยู่นะ
จริงๆมันเข้านะมองจากข้างนอกเข้าไปเขาเข้ากันอยู่นะ
เออ
เออมันวัดไม่ได้หรอกว่าชอบอะไรเหมือนกันอ่ะมันเป็นแบบ
อืม
อื
ก็คนที่เคมีเข้ากันแล้วว่าก็บางครั้งเราก็ไม่ได้ชอบ อะไรเหมือนกันไปทุกอย่างไหมมันอาจจะเป็นเคมีที่ต่างแต่ว่าเข้ากันที่สุด
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ชอบนะคะชอบมากๆเลยสำหรับ T-TALk มันเหมือนแบบ เอาสองคนมานั่งจับคู่แล้วก็คุยกันไปตาม keyword
มันเหมือนเป็นการเพิ่มความสนิทให้กันมากด้วยแหละแบบ
ใช่
แต่เราจะได้คู่กับใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะน้องๆก็เยอะอยู่นะหลายคนอยู่
ใช่แล้วว่าเอ้ยตอนที่ Treasure เริ่มทำ T-TALk เราว่าดีมากเลยนะเพราะว่าตอนนั้นแบบ ไม่แน่ใจว่าเดย์หรือยังอ่ะ แต่ว่าก็คือแบบพอมันมามีคอนเทนต์นี้ใช่ปะปุ๊บมันทำให้เหมือนแบบ
อืม
member คุยกัน มากขึ้นเหมือนแบบแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นอย่างคู่ของพี่จุนกับฮารุโตะเรื่อง roommate อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พี่จุนก็ได้รู้อะไรเพิ่มมากขึ้นจากรูโตะที่เป็น roommate ของตัวเองโตะก็ได้รู้จักพี่จุนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะสำหรับ T-TALk กับ Treasure แล้วก็พวกเราติ่งให้สุด
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อันยอง